แอดมินปุ๊บปั๊บแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์เดือดครับผม
ค่ะ
ผู้ใดคือมาเฮ็ดกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้พี่น้องครับมันเกิดอีหยังขึ้น
อืม อืม
แอดมินถึงขนาดทนไม่ไหวเลยนะ
ทำเกินไปมาก
โพสต์เดือดเพิ่นโพสต์บอกว่าถ้าแม่นวัยรุ่นนะได้มีว่างมวยแท้ๆเจ้าพ่อใหญ่มาดึงเอาเงินศิลปินแบบหน้าด้านๆ
ได้มี อืม อืม พอย่างเข้าไปชี้หน้าฟ้าวแล่นหนีว่าซั้น หรือว่าเลาดื่มมาเลาก็เลยแบบอันนี้บ่ เพราะว่ามันเจอเหตุการณ์ที่แบบ
แม่น
มันหลายเหตุการณ์เนาะ เพราะว่าหน้าเวทีจักผู้ใดแหน่ชุลมุน
มันชุลมุน เอาสิขออธิบายก่อนเวลาช่วงน้องอุ๋งอิ๋ง
แล้วช่ว งอุ๋งอิ๋งเออ
ออกมาเนี่ยมันจะก็คือจะมีแฟนคลับเข้ามารอให้ทิปน้อง
คนเยอะ แม่นค่ะ
มารอถ่ายรูปกับน้องเนี่ยเยอะมาก
แม่น
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันชุลมุน
ชุลมุน ไม่รู้ใครต่อใคร
บางทีอาจจะมีคนที่เนี่ยไม่หวังดีหรืออาจจะมีอย่างเงี้ยมาฉวยโอกาสเอาตอนนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังศิลปินทุกๆคนเลย
อืมอืม แม่น แม่น ไม่ใช่แค่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ทุกคน ทุกคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
เอา แม่น ก่อนอื่นที่สิมาเว้าข่าวนี่พี่น้องครับเราขออัปเดตอุ๋งอิ๋งส่งงานก่อนกลัวน้องสิได้เงินมาแต่ละบาทน้อง
อืม อืม
นั่งไหว้อยู่สิพี่น้องเจ้าสิมาดึงเอากับมือน้องได้จั่งใดขอดีๆน้องก็ให้
อืม ให้
คันแม่นเจ้าบอกว่าเจ้าบ่มีเงินกินข้าว
แม่น เพราะว่า
เจ้าบ่มีค่ารถกลับบ้านขอน้องเชื่อว่าน้องก็ให้
ให้ เพราะว่าเราเคยเห็น
ขอผู้ใดอยู่ทางหน้าเขาก็ให้
เราเคยเห็นอยู่
อย่ามาดึงเอา
ใน ตต. บ่หรืออยู่ในไสนี่แหละ น้องให้เงินเทิงเวทีเลย น้องเอาเงินจากทิปนี่น้องบอกเลยว่า
แม่น
เออ น้องเอาให้ เอา
โอ้มื้อวานเพิ่นอันนี้บ่น้องก็เลยบ่ได้ส่งงานมื้อวานเพิ่น
เมื่อวาน
พักบ่
เมื่อวานเดินทางหรืออะไรไม่รู้ ก็ต้องดูใน
เหมือนจะยกเลิกไหมหรือว่ายังไง
ต้องดูในอะไรนะ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะ
ของบอสโจติ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ว่า แต่วันนี้น้องไม่ได้ส่งงานใช่ไหม
แม่นน้องบ่ได้ส่งงานเมื่อคืน
อืม
เราก็บ่ได้ติดตามพี่น้องครับเราก็บ่ได้ติดตามว่าเมื่อคืนเพิ่นมีงานอยู่ไส
ดี งานอิหยังซั้นน่ะ
อันนี้มื้อนี้อยู่อุดร
อ๋อมื้อนี้อยู่อุดรสอดแจ้ง
เอ๊ะแต่เมื่อคืนคือได้ยินว่าอยู่
เกิดอะไรขึ้น
ไสน้อ อยู่อั่นชัยภูมิอยู่แก้งคร้อเมื่อคืนน่ะเป็นงานชมฟรี
บ่ อ๋อ
แต่ยังบ่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์ส่งงานมื้อนี้
แต่ว่า เออ
นี่ไงอ๋อนี่เมื่อ
มื้อคืน 12มื้อนี้13 13นี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
13
แต่ว่ามื้อคืนเด้ๆๆๆชัยภูมิ
นี่เมื่อคืนนี่ชัยภูมิ
แก่งค้อชัยภูมิ แล้วก็ เออ
น้องยังบ่ได้โพสต์ส่งงานมื้อนี้อะ
ก็มีงานอยู่แต่เออ
น้องยังบ่ได้โพสต์ส่งงาน
คือสิพักผ่อนอยู่นั่นแหละเมื่อย
เมื่อยเดินทาง
อืม เมื่อยค่ะพี่น้อง
อ่ะ แล้วที่นี่นะครับผมหลังจากนั้นอ่ะข่าวๆแล้วสันเนาะมื้อนี้อยู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อวันนี้คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่อุดรธานีอำเภอเมืองนะครับ
อา ค่ะ
พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็อย่าลืมไปเบิ่ง
ค่ะ
ขอให้ฝนอย่าตกขอให้แสดงได้อย่างราบรื่นขอให้แฟนคลับ
แม่น
หลั่งไหลกันเข้าไปดูเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ บัตร 120 บาทค่ะ วันนี้
ครับผมอ่ะแล้วหลังจากแอดมินปุ๊บปั๊บเพิ่นได้โพสต์ที่บอกว่านี่ล่ะถ้าแม่น
หน้างาน
เป็นวัยรุ่นนะ ถ้าแม่นวัยรุ่นนะ ได้มีการวางมวยแท้ๆเจ้าพ่อใหญ่
ได้วางมวย อืม
มาดึงเอาเงินศิลปินแบบหน้าด้านๆ
อืม
พ่อยางเข้าไปซี้หน้าฟ้าวแล่นหนีแอดมินปุ๊ปปั๊บโพสต์แบบนี้
ค่ะ
ก็ได้มีเฟซบุ๊กของคุณฉัตรชัยเนาะฉัตรชัย
ค่ะ ฉัตรชัยสุวรรณะ
เฟซบุ๊กของคุณฉัตรชัยได้ออกมาโพสต์ว่าจั่งใดสาวกู
ได้ออกมาโพสต์ว่า คือเว้าเป็นตาอายคนแท้อย่าไปหาเฮ็ดเถาะ
อือฮึ
เขาสิว่าไทบ้านนี่เป็นแนวนี้
อืม
บ่ อายแทนบ้านข้อยคัก
โอ้โอ้ยอยู่บ้านเล่าพร้อมแล้วก็เลยมาโพสต์
เออ เทิงดึง เทิงดึง เทิงดึงเอาเงินนักร้อง อย่าไปหาเฮ็ดว่าซั้น
อืม อืม
แล้วก็ได้เอารูปน้องอุ๋งอิ๋งลงหั้นเดะ
ครับผม
รูปน้องอุ๋งอิ๋งลง
อย่าไปหาเฮ็ดแท็กไปหาอุ๋งอิ๋งแท็กหาอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่
ว่าไปเฮ็ดกับน้องแม่น ใช่ แล้วก็แท็กไปหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
อืม แฟนคลับเขามาคอมเมนต์ว่าจั่งใดบัดนี้
มื้อก่อน มื้อก่อนเนาะ เออ ที่ได้ลงวันก่อน
วันก่อนหนึ่งวันที่แล้ว
1วันที่แล้ว แฟนคลับก็มาคอมเมนต์ว่า คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ
อืม อืม
โชคดีที่ทีมงานอยู่ใกล้ๆ
อืม
ถ้าจำเป็นก็ขอน้องก็ได้น้องเป็นคน่ใจบุญ
แม น
ผู้นี้เว้าถูกค่ะพี่น้อง
อีหลีอีหลีอีหลี อืม
ขอดีๆอีหล่าก็ให้
อืม
ดีกว่าไปดึงเอาตัว เพิ่นว่าจั่งซี้
แม่น
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ว่าต่อไปอยากให้จัดหน่วย
อืม
งานรักษาความปลอดภัยด้านล่างหน้าเวทีเวลาคนชุลมุนแต่ว่าก็แม่นอยู่เดะเวลาเราไปงานใดน่ะ
ครับ
เราขอเจ้าหน้าที่แหม
อื
มาดูแลข้างล่างน่ะ
มๆๆ
เผื่อมันมีคนที่ดื่มที่อะไรมา
อืม
มันก็เพื่อความปลอดภัยของศิลปินแหมบ่าวโจ้
เนาะ อื มๆๆๆ
อย่าหาทำเด้อครับ มาสร้างเป็นแท้เขาอยากดัง
อืม อืม
เขาอยากดังช่างเขา ช่างเขาเถอะ จริงค่ะ
อืม
ไม่มีก็บอกน้องอาจจะได้เยอะกว่านี้ล่ะ
อืม
ไม่ต้องเสี่ยงจมตรีนด้วยหน้าเวทียูทูบเบอร์ขิงทีมงานทั้งนั้น
แม่น อืม อืม
ของทีมงานทั้งนั้น
อืม นี่
ขอดีๆอีหล่าก็ให้
แม่น
โอ้ยเฮ็ดคักเนาะพี่น้องไผล่ะ
อืม
คนเรามีทุกรูปแบบเนาะงืด คนแบบนี้มีเนาะ แล้วแฟนคลับก็คอมเมนต์เรื่อยๆเด้
อืม
ลงตั้งแต่มื้อคืนกะมื้อนี้ก็คอมเมนต์เนาะ
อืม แม่น
เราบ่มีเงินซื้อ จุดๆๆ ขอนำอีหล่าดีๆก็ได้
อืม
อย่าไปดึงแบบนั้น กล้องเขามีเป็นร้อย
อืม
ถ้าเกิดเขาถ่ายไว้
อืม
หรือกำลังไลฟ์สดอยู่ ญาติพี่น้องคนบ้านเดียวกันก็สิอายคนอื่นบ้านอื่นเขาเด้
อืม อืม
หรือว่าสแกน QR code โอนจ่ายเอาโลดค่ะปลอดภัย
ปลอดภัยหมายถึงทิปบ่
เออ
มันก็สิยากโพดพี่น้องครับ
มันก็ยากมันยากค่ะพี่น้อง มันก็ถือเงินสด
บ้านใดน้อนี่ไปดึงเงินนักร้องเป็นตาอยากอายเขาแท้
อืม อืม
คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจระวังในเด้อสู้ๆครับ
อืม
อายแทนเนาะคอมเมนต์นี้ว่า
ค่ะ
คนนี้บอกว่าคือซังกล้าเฮ็ดกับน้องแท้ถ้าได้พวงมาลัย
บางคนก็บอกว่าเขาคงแย่แหละหมดทางจึงทำ
อืม
ลงไป
อืม
มันง่ายดีว่าซั่น บ่มีคือบ่ขออีหล่าก็ส่วนมาก FC ก็สิเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าบ่มีก็คือบ่ไปขออีหล่าดีๆไปบอกอีหล่าดีๆบนหน้าเวทีเวลาอีหล่าอยู่ทางหน้าว่าเออพ่อขอเงินแหน่เด้อแม่ขอเงินแหน่เด้อนี่บ่มีเงินกินข้าวก็บอกจั่งซี้อีหล่าเพิ่นเข้าใจเดะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งคนใจบุญค่ะพี่น้อง
อืม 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 อืมอืม แม่น อย่าไปดึงเอาเถาะครับ คันแม่นดึงนี่บางทีมันผิดพลาด
แม่น
มันเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาก็ได
แม่นนั่นแหละนั่นแห้ละน้อง
นู่นนี่นั่นได้ แม่น
ก็ตกใจว่าซั่นน้องก็ตกใจน่าดูอยู่ๆมีใครก็ไม่รู้มาดึงเงิน
อืม อ้าว เป็นเราก็ตกใจเนาะ
ตกใจล่ะเนาะมาดึงเงินออกจากมือเอ้าถ้าดึงมือเราล่ะลงไปจั่งซี้ผลัดแบบเผลอค่นที่ดูแลอยู่ใกล้ๆบัดเผลองวกปึ๊บจั่งซี้ดึงมันก็เป็นอุบัติเหตุได้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม ใช อืม อืม ขอดีน้องก็ให้ น้องมีจิตใจ่ดีชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว
แม น
อืม
นี่แหละพูดถึงว่าถ้าไม่มีจริงๆเดินไปขออีหล่าหลังฮ้านน้องก็เต็มใจให้อยู่แล้วอย่าไปทำแบบนี้เลยมันน่าอายค่ะ
ครับ
น่าอายค่ะเสียชื่อหมู่บ้านแล้วก็เสียชื่อผู้นำนี่แหละค่ะอยากได้ขออีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้ออย่าดึงนักร้องเพิ่นสิตกแม่นความเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ก็ความคอมเมนต์ก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
คอมเมนต์ก็มาอันนี้หลายอยู่แต่ว่าคันเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นคือสิได้เข้าไปหรือว่าเป็นงานฟรีบ่ฮึ
อืม อืม ยังบ่รู้กัน
เออหรือว่าเป็นงานฟรีแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็
เนาะ อืม น่าอาย เสียชื่อหมู่บ้าน เสียชื่อผู้นำหมู่บ้านพู้น เว้าไปฮอดพู้น เราก็บ่รู้เดะว่าหมู่บ้านใดเรายังไม่รู้ว่าวันไหน
แม่นลามไปหมดบ่เราบ่รู้ ถึงเรารู้เราก็บ่อยากเว้าดอกเพราะว่าเราก็บ่อยากเฮ็ดให้มันเป็น
อื ม ๆ ๆๆแม่น
ข่าวใหญ่แล้วก็ไปอันนี้เพิ่นเนาะอาจเพิ่นอาจจะเราก็เข้าใจว่าเพิ่นอาจจะบ่มีอันอีหลีแหละแต่ว่าคันแม่นว่าไปขอน้องดีๆน้องก็ให้แต่ว่าเราหั้นบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม อืม เนาะ อืม อืมอีหลี
ไม่อยากให้เป็นเคสที่แบบตัวอย่างไม่ดีที่ไม่ดี
อืม
เพราะว่ามันด้านความปลอดภัยเนาะมันก็จะเสี่ยงค่ะพี่น้องมันก็จะเฮ็ดให้นี่แหละถ้าเกิด
อืม แม่น เรา บ่รู้เนาะ บางทีเหมือนที่สาวกูบอกแหละ เพิ่นอาจจะบ่มีอีหลีก็ได้ แต่ว่าต่อให้บ่มีอีหลีก็ไปขอดีๆครับเชื่อว่าน้องก็ให้
ขอดีๆหรือ ไปหลังฮ้านก็ได้
หรือว่าขอศิลปินคนไหนถ้าบอกว่ามีเหตุผลจั่งซี้
แม่น
เพิ่นให้อยู่แล้ว
แม่น
ศิลปินเพิ่นก็ใจกว้าง เพิ่นเคยได้รับโอกาส
แม่น
ได้รับทิป ได้รับความรัก ความเมตตาจากแฟนคลับอะ
แม่น
ถ้าแฟนคลับเดือดร้อนมาแบบนี้
เพิ่นก็ให้
แม่นบ่ล่ะพี่น้องครับ
อย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งนี่แฮ่งเป็นคนใจบุญอยู่แล้วค่ะพี่น้อง
อืม อีหลีพี่น้องครับ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยเนาะ save ศิลปิน
ค่ะ ใช่
ศิลปินเพิ่นอยู่เทิงที่สูง เพิ่นอยู่เทิงเวที
แม่น
บางทีไปดึงไปหยัง
แม่น
ถ้าแม่นเพิ่นบ่ปล่อยหรือว่าไปดึงโดนมือ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา
อือๆๆ
เวทีมันก็สูงไงเราเป็นห่วงศิลปินตรงนี้
แม่นสูงแรง
แล้วน้องเองก็ตกใจมากๆพอสมควรเหมือนกัน
แม่น
จนแอดมินปุ๊บปั๊บเพิ่นก็ได้อยู่หน้าเวทีคือกัน
ได้ออกมาพูด
เพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวมาโพสต์ว่า
ค่ะ
เออ อย่าเฮ็ดแบบนี้เถาะพ่อใหญ่
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันอาจสิได้มีการวางมวยเกิดขึ้นแล้ว
อาจจะวางมวย
ดีนะเจ้าเฒ่าแล้ว
เออนั่นแหละโอเค
แต่ว่าเว้าทรงว่าไปซี้หน้าแล้วแล่นหนี ซะแม่นเลาเว้า เลา อั่น ดื่มมาพอสมควรอยู่เดะซั้น
ดื่มต้องดื่มแน่แหละต้องมีการดื่มแน่แหละเพราะว่าคันซั้นสิฟ้าวแล่นหนีบ่
เนาะ อืม อืม
อืมคันซั้นสิกล้าเฮ็ดแนวนั้นบ่
แม่
คนปกติเขาบ่เฮ็ดดอก
นๆๆบ่กล้าเฮ็ดดอกเพราะคนมันเยอะนะแล้วมันเป็นที่แจ้งที่สาธารณะผู้ใดสิไปกล้าดึงเอาเงินจั่งซี้
อืม แม่น เออ แม่นเขาก็ถ่ายคลิปกันเต็มอยู่ เออเขาก็ถ่ายคลิปกันเต็มอยู่เต็ม
อืมกล้อง กล้องว่าซั้นเต็มหน้าเวทีอยู่เจ้าก็ไปกล้าดึงแต่ว่าเราคิดว่าแสดงว่าต้องมีติดมาสักกล้องด้วยแหละ
เต็ม อืมต้องมีต้องไปดูในต
เนาะ ต้องมีมาบ้างแหละเออ
เยอะต ชอบลงอะไรอย่างงี้เยอะอยู่เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นมักเอาไปลง
อืม ถ้าแม่นช่วงน้องอุ๋งอิ๋งออกมายูทูบเบอร์หลายแรงแล้วก็แฟนคลับหน้าเวทีก็เยอะมาก
อืม แม่น แม่น ถ้าไปพิมพ์ในตตน่าจะเห็นอยู่นะว่าใครว่าเป็นคนไหนแต่ว่าก็ไม่อยากค้นหรอกแต่เออบ่อยากไปค้นหรอกค่ะพี่น้อง
ใช่ไหม เออบ่ต้องไปค้นดอก ปล่อยผ่านปล่อยเพิ่นไปเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นไปแต่ว่าเทื่อหน้าขอดีๆเด้อครับเด้ออย่ามาเฮ็ดแบบนี้เด้อโอเคครับฝากด้วยนะครับ
นี่แหละอืม ขอให้เขาดีๆแม่น แม่น ค่ะ
สำหรับมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอืม
ค่ะ